เอาไฟไหมเอาไฟไหม
ไม่ไม่ต้องส่งอะไรมาแล้วนะคะ เก้าอี้ให้วางไว้ตรงนั้นแล้วตัวเองก็นั่งไปเลยค่ะ อ่ะอ่ะโอเค
แม่
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีครับ นี่ตั้งเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยนี่เราไม่ได้รวมพลกันนานมากแล้วเนาะใช่ไหม
สามเดือนรอบที่แล้วก็สองเจ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่ รู้ใช่ไหมต้องทำอะไรต่อ ไปกลับ <laughs> ทำอะไรอ่ะ เอ้า รวมพลรอบที่แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
ไม่ได้จัดมาสามเดือนวันนี้ก็จัดวันที่ยี่สิบเจ็ดอีก มันแปลว่าอะไรครับ
อ๋อ ก็อีกสามเดือนเหรออ๋อหวยอ๋อตายแล้วพูดอย่างเงี้ยเลขเคลื่อนแล้วไม่ออกหรอกนี่เมื่อคืนเราฝันเราได้เลขมาแล้วปกติเราบอกเราไม่บอกแล้วเพราะเราบอกทีไรเราไปซื้อเราไม่เคยถูกเลย
แล้วแล้วไม่บอกก็ถูก
จะไม่รู้ไม่ถูกฮะไม่บอกฉันจะรวยคนเดียว
แหมแต่จริงนี่ไม่ได้รวมพลนานแบบนี้นี่ต้องขอบคุณทางแบรนด์แล้วก็สถานที่ของวันนี้มากนะครับผม
ครับ
ขอบคุณทางโทโร่เฮอร์คิวลิสแล้วก็เนโกะด้วยนะครับผมที่เชิญพวกเรามาแล้วขอบคุณทางสถานที่บิ๊กซีที่ให้พวกเรารวมพลด้วยนะครับผม
ขอบคุณ ครับอ้าวอาหารแมวอร่อยไหมอาหารแมว
อาหารหมาอร่อยกว่าเปล่า
เออ
ทอมกินยัง ต้องรอดู
เดี๋ยวก็ได้กินเอากลับไปเลยถุงหนึ่ง
กิน <laughs> อะไรนะครับ มีอะไรจะแก้ตัวไหม มันจะแก้ตัวอะไร หลักฐานมันมัดตัว <laughs> มันคนหูมันคนหูเบา
ฮะแกแกก็เบาเกินไหนไหนมามีมามีน้องมิวมีไหมครับเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ากรีดไปเลยเดี๋ยว อี พี หกอ่ะเอาไปคนละถุง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แซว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 
อ๋อ โคแฟนมีไหมครับพี่ท็อปอ่ะ แม่ไม่มีอ่ะดิกำพร้า มีบ้างมีบ้าง
คนแบบท็อปอ่ะยังจะเอาเป็นแฟนอีกเหรอ
คนแบบท็อปไม่ต้องก็ได้แต่คน
ไม่ต้องเอา
คนแบบท็อปไม่ต้องก็ได้ แต่คนแบบฟอสเนี่ย มันน่าสนใจ มันน่าสนใจจริงๆ
แต่ใครไม่เอาท็อป มิวเอานะ
อ่าลูกเธอมันรักฉัน เธอปกป้องไปเขาก็หนีตามผู้ชาย
อะอยากรู้อยากรู้พูดถึงคนอื่นคนอื่นบ้าง
ครับผม
ใครเป็นหมามีแซนเลบ้างครับ มีอีกมีอีกมีอีก
เลมิวมีไหมเลมิวเฮ้ยบุ๊กไอ้บุ๊กถ้าเขาคิด
ท็อปเราจะอยู่กันยังไงวะเนี่ยเพื่อน
ไม่ใช่ มึงอะอยู่ได้ กูอยู่ไม่ได้
อ่ะมีมีอีกมีอีกท็อปบอสตันมีไหมครับ
โหมันบางอ่ะไม่ได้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  กูอยู่ยากไง กูอยู่ยาก
เอ้าคุณไม่แคร์อยู่แล้วนี่
ก็แบบว่า
เอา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 
ก็
inner เหมือนคลิปนั้นเอา inner เหมือนคลิปนั้น
ก็ยังไงนะมีคนเกลียดก็สนุกดีแต่ถามว่าเสียใจไหมก็ไม่
แหม
ว่าแคร์ไหมก็ไม่
โอ้โห
ขำอะไรอะเราอะ
โอ้เอาโทรศัพท์เขวี้ยงหน้ามาเลย
เคลี้ยงมา
เอาไปขาย
เก็บ เก็บนะ เดือนหน้าจะมาแล้วนะ ใกล้แล้วนะ เก็บนะ <laughs>
ทักทายฝั่งนี้ด้วยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยป้ายพี่เดชเต็มเลยยังถามหาแม่อยู่อีก <laughs> ชอบแหละหมายถึงชอบผมอุ้ยครับผม เอ้าทำไมอ่ะ อยากไปปะล่ะ
ไม่อยาก
อ่าบอกแล้ว
ไม่ไปทำไม
ขา
ชอบทะเลาะกับแม่อยู่แล้วบอกเลย
มัมมี่มัมมี่อะไรอ่ะ นั่นผมเหรอ ใช่เหรอ ไหน ขอดูใกล้ๆอ้าวงกอีก <laughs> นี่ถามจริงนะ ถ้าสมมติว่าหลับตาแล้วมีคนมาขำสิบคนเนี่ยจำผมได้ไหมผมขำทำไมอ่ะมันมันเอกลักษณ์เหรอ
ไงนะ <laughs> มันมีหลายแบบมันมีหลายแบบ
เอ้ย
ฮะเหมียวเหมียว
เดี๋ยวก่อนนะ น้องคนโทรศัพท์สีฟ้า วันนี้วันอาทิตย์ทำไมหนูใส่ชุดนักเรียนนะลูก หนูนั่นแหละ เรียนพิเศษ
ไปสอบมา
อ๋อ ขอให้สอบได้นะ
ทำ ทำได้ไหมลูก นิดหน่อย รอลุ้นผลสู้ๆ ขอให้ได้ เป็นกำลังใจให้ ไม่ได้ก็สอบใหม่ ฮะ
เราจะไปสอนอะไรเขาก็ไม่ได้ ตอนเราเด็กเราก็ไม่สอบ <laughs> ไม้เรียวต้องมา ไม้เรียวต้องมา ฟาดใครอะแม่
ฮะ
อะไรนะครับ
ท็อป
ตีท็อป
แกไม่มีแม่ไอ้ท็อป
เอ้า ผมไม่มีแม่อยู่แล้ว ไม่เคยมีใครอยากเป็นแม่ผมหรอก ผมรู้ แม่ปลอม <laughs> แม่ปลอม เมื่อยคอ
อะไรนะ
เมื่อยคอ
ทำไมใครขี่อะไรไม่คอทำไมอ๋อ
ครับผมอะไรนะ อ้าวเงียบเฉยทำไมอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
มันทำไม
หันมาทางนี้หน่อย
อ๋อ อย่าเดินมา เออ ครับผม เอา
เอานี่คุยเรื่องแฟนเดย์ดีกว่า
อ่ะ ว่าไง
ค่ะ
เสื้อสวย
อ่ะ ใครยังไม่ซื้อบัตร ยกมือ อ้าว เมื่อกี้ใครยกมือไม่คุยด้วย เราแบนนะ แบนเลย แบนเลย
อะไรนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮึบอะไรนะครับ ยังไม่มีชุด อ้าว ใส่เอฟเฟกต์ดิ ฮะ มันมีหมวกแล้วมันต้องมีอะไรต่อนะโทมาโต้
พูโต yesterday ใส่ไปด้วยนะ
แหม ใส่ไปด้วยนะ กูยังไม่มีเลย
กูก็ยังไม่มีเลย
แล้วมึงมีให้กูเปล่า กูมีให้มึงน่ะ มึงเอามาแลกวะล่ะ กูอะสต็อกไว้แล้ว เพื่อนฝูงอะมึงอะมีให้กูเปล่า
อ๊บหมดแล้วด้วยสี่ประเด็นน่ะเถียงไม่ออกเลย
ไม่ใช่อะไร เดินไปถามบุ๊ก เฮ้ย บุ๊ก เสื้อมีกี่ตัวนะ เนี่ยฟอสเสื้อเนี่ย กูเตรียมไว้ให้มึงเรียบร้อยแล้วเพื่อน ให้พี่จองก่อน ผ่านไปกี่เดือนนะสองเดือนกว่าแล้ว เสื้อกูอะเพื่อนไอ้เหี้ยผ้าหมดแล้วว่ะ เอ้าทำไงอะเออแม่งหมดแล้วอะ <laughs>
แต่หมดหมดหมดจริงหมดจริง
เราก็เลยถามเราเรามีวิธีถามเราไม่ได้ถามของเรานะ เราถามของเพื่อนเราก่อน เฮ้ยเพื่อนส่งส่งเสื้อให้ฟุกผูก
ว่าจะพูดเยอะกูยังเกือบส่งไม่ทันเลยเพื่อน กูยังส่งไม่ทันเลย
มัน limited ใครมีก็เก็บไว้นะครับผมอ่ามัน
เออ
limited limited จริงๆกูยังไม่มีเลย
ฮะฮะไม่ขายไม่ขายเอ้ยมีใครได้พวงกุญแจไหมห้าอันอ่ะไม่มีเลยเหรอ
พวกพวกกุญแจมีกี่อัน
ห้าอัน
มึงดู
รู้รู้ปะ
มึงดู มึงดูคนเนี่ย
ไม่ไม่
มึงทำห้าอัน
ก็อยากทำห้าอันนะไม่รู้ทำไมชอบเลข
ทำสักห้าร้อยก็ได้ ห้าพันอะไรเงี้ย
ไม่ผม ผมทำแจกไงผมทำแจกก็อยากให้มัน
มึงก็ทำแจกสี่ห้าร้อยอัน เหมือนกันแหละ
อ่า
มันจะกี่บาท
ก็อยากทำห้าอันน่ะ
เออห้าสิบห้าร้อยห้าพันมึงทำห้าอันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าก็หมดแล้ว
ไม่ผมอยากให้มัน exclusive ไง
เอาแล้วเนี่ย
เอาเกินไปเหรอเกินไปรอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวมาเล่นเกมอีกเดี๋ยวมาเล่นเกมอีกอันนี้เอาสักเอาสักสิบอันได้ไหม
ยากแล้ว
เฮ้ยแต่แต่อยากอยากเจอคนที่ได้ไปนะ
อ่าอยากใช้ตังค์เขาอยากใช้ตังค์
อยากใช้ตังค์ ได้เลยฮะได้เลยเดี๋ยวขายสักแสนหนึ่งไม่ไม่ผมไม่เน้นกำไรผมเน้นเข้าสังคมเฉย
งั้นมึงทำแจกเลยสองแสนอัน เงินไม่ต้องเอา <laughs> ชอบจริงๆเวลามันมีอะไรอย่างนี้
อะไรนะห้องห้อง fan meeting ห้องห้อง fan meeting
ฮ่องกง
อ๋อ เอ๊ะ
อืม ก็ซื้อ
พี่โกงเหรอ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ครับผม
อ่ะ ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลา
อะไรลาไปก่อนเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
<laughs> ตัดขาลาแม่มเลย <laughs> อ้ามเราต้องไปแล้ว เดี๋ยวขอเซลฟี่กันหน่อยละกันโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
ถามว่าอยากไปไหมก็ไม่ครับผม ผมไม่อยากอยู่ตลอดไป แฟนคลับอยู่เยอะแบบนี้ผมไม่ได้รีบนะครับ แต่ตารางงานผมมันฟริก <laughs>
ครับ
อ่ะครับผมมามา หรือให้พี่ปาล์มถือไหม
เออพี่พี่ปั๊ม
ขออนุญาตนะครับ ผมอยาก save หน้าทุกคนไว้ เผื่อวันไหนใครหนีด้อมเนี่ยผมจะได้ มันต้องมีบ้างแหละ หนีด้อมเนี่ย
แซ่บจริง
ฉันรู้หนีด้อมหนีด้อม
เขาทำเองเหรอ ครับ
ผมส่องทวิตเก่งนะผมบอกก่อน
มาถ่ายรูปกัน
ได้เลย เอ๊ะ แล้วกูต้องไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ โอเค อ่ะซ้ายก่อนซ้ายก่อนมา
ใครหนีแฟนมาปิดหน้าด้วยนะ
เอามีตรงมีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วยพี่ วิดีโอนะครับทุกคน
ครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทางนู้นนะ
ใช่ครับหมายถึงไล่ไปนู่นน่ะ
อะไร
<laughs>
เอ เอ เอาฝั่งนี้ เฮ
เอ
เฮครับ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ
รักนะ รักทุกคนเลย ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณมากครับ
บ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ข้างหลัง บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ
ไปดื้อซะแล้ว
โอเค
หนูรักพี่ฟอสกับน้องบุ๊กนะคะ
ไปแล้วนะ กลับดีๆจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ครับ บ๊ายบาย
อย่า อย่าแยกฉันจากแฟนคลับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย กลับดีๆนะครับทุกคน หาข้าวกินด้วยเป็นห่วงนะครับ